สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องของ Independent Life การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ยังคงเก็บรักษาพลังงานดีๆ และอารมณ์ดีๆไว้กับตัวเราอยู่หรือเปล่า วันนี้นะคะจะชวนมาอ่านไพ่กันในหัวข้อที่ว่าอัปเดตข้อความจากต่างมิตินะคะว่าณตอนนี้นะคะที่เราได้เคยทำบุญให้แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นะคะ เรามาอัปเดตกันว่าแล้วพวกเขานะคะที่อยู่ต่างมิติเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ของพวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง มีอะไรอยากจะบอกเราขาดเหลือสิ่งใดบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่พร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันเลยค่ะค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าตอนนี้พลังงานของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกได้เป็น Five of Cups Four of Swords Ten of Cups แล้วก็ Two of Cups เรามาดูพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองนี้นะ พลังงานมีแต่เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์กันทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟน ญาติพี่น้องพ่อแม่นะคะ หรือว่าคนในครอบครัวคนในที่ทำงานนะคะ มีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์กันหรือเปล่า บางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารนะคะ มีปัญหาเรื่องของคำพูดคำจานะคะ บางทีเราก็อะไรที่เงียบได้เราเงียบไว้ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้มันจะมีเรื่องของการพูดกันแล้วมันสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง บางทีอาจจะตีความตีความหมายกันผิดพลาดนะคะ ทำให้การสื่อสารผิดพลาด ความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะ เพราะนั้นเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทกันได้นะคะณสถานการณ์ตอนนี้ของคุณนะคะ พลังงานที่คุณเป็นอยู่นะคะ การเอาอกเอาใจเป็นเรื่องที่สำคัญ กำลังใจนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญณตอนนี้ของคุณนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะคะ แล้วมิติคู่ขนานนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็นต่างๆที่อยู่ภายในบ้านของคุณนะคะ ณตอนนี้พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ใบแรกนะคะได้เป็น The Hangman อืม The Tower Four of Cups แล้วก็ Nine of Cups เรามาดูพลังงานโดยรวมๆของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในบ้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายหรือว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็ตามนะคะ สิ่งที่เป็นข้อความที่พวกท่านต้องการนะคะ ตอนนี้มันมีพลังงานของการทะเลาะเบาะแว้งภายในบ้านหรือเปล่า ก็เมื่อกี้อย่างที่บอกเลยนะคะ บางทีคำพูดคำจานะคะ การตีความที่ผิดพลาดบางทีทำให้ทะเลาะกันได้นะ จะมีพลังของการทะเลาะวิวาทนะ แล้วก็กลุ้มอกกลุ้มใจนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขนะตอนนี้นะคะ ภายในบ้านของเราเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าใช่นะคะ ขอให้คุณปรับนะคะ เพราะว่าพลังงานเหล่านี้นะ จะเป็นพลังงานของการทะเลาะวิวาทนะคะ แล้วก็คุยกันแล้วไม่ค่อยจะเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะคะ เนี่ยยังยังมีปัญหาเรื่องที่ทำให้เราต้องเครียดหนักก็เพราะว่าคนในบ้านนะคะผลสรุปสุดท้ายนะคะ ถ้าเราแก้ไขเรื่องของคำพูดได้นะคะ ทั้ง เก้า ถ้วยแล้วก็ สิบ ถ้วยขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราแก้ไขในเรื่องคำพูดได้นะคะ พลังงานจะดีขึ้นแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น จะไม่มีบรรยากาศที่ มันดูสภาพแล้วมันมันอึมครึมอะนะคะ ถ้าตอนนี้พลังงานของคุณเป็นแบบนี้นะคะ ให้ปรับโดยด่วนเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ พลังงานนี้ไม่ใช่พลังงานในบ้านของคุณนะคะ แต่ถ้าใครที่เปิดดูแล้วได้ไพ่ใบนี้แล้วเป็นพลังงานแบบนี้นะคะ รีบปรับโดยด่วนเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูไพ่ Oracle นางฟ้ากันนะคะว่ามีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะคะ การเดินทางนะคะ เมื่อกี้อย่างที่บอกนะคะ ขออนุญาตแปลเลยนะคะ เมื่อกี้เนาะ มันมีไพ่ The Tower ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าการทะเลาะวิวาทอะไรต่างๆ อารมณ์ฉุนเฉียวอะไรต่างๆ ขอให้ยุติเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็มีไพ่แฮงแมนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานที่ต้องระวังนะ เรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะ ณ ตอนนี้นะ ถ้าคุณจะเดินทางไปที่ไหนนะคะขอให้ระวังเรื่องความปลอดภัยให้มากๆเลยนะคะ สรุปนะคะ หนึ่งก็คือให้ระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ ระวังจะทะเลาะกันนะคะ สองก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ควรจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เรื่องของการเดินทางนะคะ ยังไงก็ต้องนึกถึงความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ นี่คือคำแนะนำดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้อความจากต่างมิติภายในบ้านของคุณนะคะขอให้คุณโชคดีและมีความสุขค่ะ ต่อไปนะคะ ก็มาถึงคนที่เลือกไพ่หมายเลขสองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ใบแรก Nine of Pentacles มาใบแรกก็ดีเลยนะ อืม The Sun ว้าว แล้วก็ Queen of Swords Two of Pentacles เรามาดูพลังงานโดยรวมๆของคุณกันก่อนนะคะณตอนนี้นะพลังงานโดยรวมดีมากๆเลยนะใครที่รักษาอารมณ์ดีๆพลังงานดีๆเอาไว้กับตัวขอให้รักษาเอาไว้ให้นานที่สุดเลยนะคะคุณนะเป็นนักสู้นะคะแต่ว่าเวลาที่คุณสู้นะคุณก็ไม่ได้สู้ด้วยความเครียดนะคะถึงแม้ว่าอุปสรรคปัญหามันมีทุกคนนะแต่คุณก็เผชิญกับอุปสรรคและปัญหาด้วยอารมณ์ที่ดีนะคะตอนนี้การเงินของคุณน่ะดีขึ้นนะเพราะอะไรเพราะว่าทั้ง The Sun ขึ้นมาแล้วก็ Two of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะการหมุนเวียนของรายรับและก็รายจ่ายนะคะตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะสภาพคล่องทางการเงินนะคะเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะสำหรับคุณนะคะสำหรับใครนะที่เคยรองานอยู่บางคนอาจจะได้งานแล้วนะคะส่วนใครที่ต้องการรายได้เสริมนะบางทีบางคนอาจจะคิดออกแล้วนะว่าเราควรจะทำอะไรเป็นรายได้เสริมนะคะก็เป็นพลังงานที่ดีนะคะสำหรับณตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะว่าพลังงานของคนในบ้านดีแล้วพลังงานของสิ่งที่เป็นมิติคู่ขนานล่ะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกนะคะได้เป็น Queen of Swords Queen of Swords นี่ขึ้นมาสองใบเลยนะเบิ้ลสองใบเลยนะ ว้าว Six of Cups Seven of Pentacles อืม แล้วก็ Death เรามาดูพลังงานของมิติคู่ขนานกันนะมิติคู่ขนานนะคะอาจจะเป็นได้ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะภายในบ้านของคุณที่คุณนับถือบูชานะคะหรือแม้กระทั่งปู่ย่าตายายบรรพบุรุษนะคะที่ล่วงลับไปแล้วด้วยเช่นกันนะคะพลังงานณตอนนี้นะคะเขาช่วยเหลือคุณมากๆนะสังเกตนะคะเวลาที่คุณเจออุปสรรคอะไรต่างๆนะแล้วคุณนึกถึงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยคุณได้นะคะอะไรที่เป็นเรื่องยากก็จะง่ายขึ้นนะคะบางเรื่องนะเป็นเรื่องที่เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บรรพบุรุษที่ช่วยเหลือคุณอยู่นะคะแล้วก็เรื่องของการเงินขึ้นมานะคะเมื่อกี้อย่างที่บอกเลยว่าใครที่รองานอยู่หรือว่าใครที่ตกงานว่างงานนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้งานนะบางคนได้งานแล้วนะคะบางคนก็หารายได้เสริมเป็นงานที่สองงานที่สามด้วยนะคะดังนั้นนะคะสภาวะการเงินนะคะจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาดูไพ่ Oracle นางฟ้ากันนะคะว่าจะมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมนะคะ อืมได้เป็น protection จริงๆด้วยอย่างที่บอกนะคะเมื่อกี้ เลยเนาะที่บอกว่าทั้ง Queen of Swords ขึ้นมาเบิ้ลสองใบนะคะแล้วก็ได้ไพ่ นางฟ้านะคะเป็น Protect นะคะเพราะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่คุณนับถือเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในบ้านของคุณนะคะก็ Protect คุณอยู่ก็คือปกป้องดูแลรักษาคุณอยู่นะคะ เมื่อกี้อย่างที่บอกนะ เวลาที่คุณเจออุปสรรคอะไรอะแล้วคุณคิดว่ามันไม่น่าจะรอดไปได้ไม่น่าจะผ่านไปได้แต่ในที่สุดมันผ่านไปได้อะ เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่เขาช่วยคุณอยู่นะสังเกตนะงานบางงานที่คุณไม่น่าจะได้นะแต่คุณก็กลับได้นะเนี่ยแหละคือเขากำลังโปรเทคคุณอยู่นะคะทุกเรื่องเลยนะ บางคนนะอาจจะเจอเรื่องของสภาวะเฉียดตายหรือว่าเจออันตรายอะไรหนักๆนะคุณก็สามารถรอดมาได้นะคะเพราะนั้นนะคะมิติคู่ขนานนะคะต้องการจะบอกคุณนะคะว่าณตอนนี้พลังงานของคุณดีแล้วนะคะความดีที่คุณทำนะคะก็ขอให้สะสมความดีแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะนี่คือข้อความดีๆจากเขานะคะที่อยากจะบอกคุณนะคะยังไงก็ไม่ว่าเจออุปสรรคอะไรต่างๆนึกถึงเขานะ แล้วเขาจะช่วยคุณนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ ต่อไปนะคะก็มาถึงคนที่เลือกไพ่หมายเลขสามนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ใบแรกอืม The Sun ขึ้นมาเลย มาใบแรกก็พลังงานดีแล้วนะ อืม Ace of Wands โอ้ The Hierophant และก็ Nine of Pentacles มาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะโอ้โหเป็นแบบพลังงานดีมากดีจนแบบว่าน่าอิจฉามากเลยอะ <laughs> ทั้ง The Sun ขึ้นมานะแล้วก็ทั้ง Hierophant นะคะพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณเต็มที่เลยนะคะแล้วก็การเงินขึ้นมาแบบระดับอัศวินเลยอะอืม งานก็เป็นงานที่คุณแฮปปี้อะกับงานนะทำงานด้วยแล้วมีความสุขด้วยรายได้ก็เลี้ยงคุณได้อย่างดีมากๆเลยอะ คือพลังงานของคุณแบบว่าดีมากทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาพลังงานดีๆเอาไว้อย่างนี้ทุกๆวันเลยนะแล้วคุณงามความดีของคุณนะคะตอนนี้มัน The Sun น่ะ ใครที่ตกงานว่างงานอยู่นะไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะตกงานอีกแล้วนะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะการเงินนะคะก็ขึ้นมาแบบเป็นอัศวินเลยนะแล้วก็อย่างที่บอกนะ เพราะว่าคุณงามความดีของคุณนะคะที่ช่วยคุณให้คุณรอดพ้นจากวิกฤตต่างๆของชีวิตนะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณดีแล้วเนี่ยแล้วมิติคู่ขนานภายในบ้านของคุณพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ใบแรก Ace of Pentacles มาใบแรกก็ดีแล้ว อืม Nine of Cups Six of Swords Five of Swords เรามาดูนะคะพลังงานของมิติคู่ขนานภายในบ้านของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่คุณเคารพบูชานะคะหรือว่าเป็นบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็ตามนะคะสิ่งที่ช่วยเหลือคุณนะคะจะมีพลังงานของการช่วยเหลือทางด้านการเงินด้วยนะคะแล้วก็อยากจะเตือนคุณสักนิดนึงในเรื่องของคำพูดนะถ้าใครที่ชอบสวดมนต์อยู่แล้วเป็นเรื่องที่ดีนะคะส่วนใครนะคะที่อาจจะเคยมีคำพูดที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะหรือว่าพูดตรงไปสักนิดนึงนะคะก็ขอให้ซอฟลงมาอีกสักหน่อยนึงนะคะแล้วคำพูดอะไรนะคะที่เสี่ยงต่อการผิดใจกันนะคะหรือว่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันด้วยวาจานะคะอันนี้ต้องระวังนะคะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเตือนมาเรื่องของคำพูดด้วยนะคะพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะช่วยเหลือคุณอย่างโดดเด่นเลยนะคะตอนนี้ทั้ง Hierophant นะคะแล้วก็ The Sun ขึ้นมาด้วยแล้วก็การเงินก็อยู่ในระดับอัศวินเลยนะคะพลังงานของคุณดีมากๆนะคะใครที่สวดมนต์นั่งสมาธิรักษาศีลเป็นประจำขอให้คุณทำตลอดทุกวันนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle นางฟ้ากันนะคะว่ามีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะคะ อืม West for Winter นะคะ ตอนนี้เหมาะมากเลยเพราะว่าเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ จะบอกว่าการเวลานะคะจะช่วยทำให้คุณดีขึ้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแบบแบบเต็มที่เลยนะคะแล้วก็ The Sun ขึ้นมาด้วยนะคะสิ่งที่คุณตั้งจิตปรารถนาเอาไว้นะคะแล้วก็ เป็นประโยชน์กับตัวเองด้วยแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วยนะคะสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะจะย้อนกลับมาตอบแทนคุณนะคะสรุปนะคะตอนนี้พลังงานของตัวคุณเองก็เป็นพลังงานที่ดีนะคะมิติคู่ขนานต่างๆก็ส่งผลอย่างดีนะคะแล้วก็ช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินด้วยนะคะบุญกุศลที่คุณทำนะคะกำลังจะกลับมาตอบแทนคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเจอวิกฤตอะไรต่างๆนะคะคุณก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขตลอดไปนะคะ